มั่นคงถาวรนะมั่นใจนะฮะมีดาบสองข้าง
ผลงานก็ดีหยังก็ดี แต่คือยศบ่ขึ้น
ขอบคุณมากนี่ปรบมือให้หน่อยครับนี่ผลงานก็ดีหน้าตาหน้าตาดีไหมครับ
แสดงว่า
หน้าตาก็ดีอีก
แสดงว่าแม่ก็ติดตามตลอดนะอัธยาศัยก็ดี
โอ้โห อัธยาศัยก็ดี
จ้ะทำไม
ทำไม
ทำไม
ทำไมสตชไม่แต่งตั้งให้มันเป็นใหญ่เป็นโตประมาณนี้ใช่ไหมแม่
นายร้อยเป็นอะไรประมาณนี้ไหม
อ๋อทำไมไม่แต่งตั้งให้พี่สุธรรมเนี่ยเป็นนายร้อย
จ้าจ้าจ้า
เออวันนี้เดี๋ยวฝากแม่ถามท่านหัวหน้าชุดผมหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวท่านจะมา
ว่า ไปถามว่าจังไดเนาะบ้านนี้
ถามประมาณที่แม่คิดนี่แหละเขาเข้าใจได้อยู่ หัวหน้า ถามแน่ถามท่านผู้กำกับก็ได้นี่เดี๋ยวสิมาอยู่ ท่านผู้กำกับ นี่ถามแน่เถอะ ฉันเห็นดาบสุธรรมมาตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วนี่มาพัฒนาตรงนี้ นิสัยก็ดีพูดจาก็ดี
มีงานยังก็เห็นตลอด
อ่าฉันไปที่ งานไหนงานไหนทั้งของงานราชการงานเอกชนเนี่ย ฉันเห็นเขาตลอด แต่เขาก็พูดไม่ดีอ่ะฉันชอบแล้วทำไมท่านผู้กำกับไม่แต่งตั้งให้เขาเป็นนายร้อยสักที
เอาเนาะ
มันเพราะอะไรช่วยตอบฉันหน่อย
เอาอย่างนี้บอก
เอาอีหลีเลยเอาแนวนี้เลยก็แม่แม่คิดอย่างนี้เนาะ บ่ผิดบ่ผิดหยังถามได้ถามได้เดี๋ยวเพิ่นสิเปิดให้ถามอยู่ ตอนท้ายๆยกมือขึ้นถามเลยเด้อไอ้แม่เด้อบ่แม่นผมผมเสียมเด้
ถาม
ผลักใส่เข้าไปเลย
ว่าดาบบุญธรรมแกเคยเจอแกตั้งแต่สมัยฉันยังสาวอยู่นะตอนนี้แก่แล้วแกก็แก่เหมือนกัน ไม่ใช่แต่ทำไมทำไมยศแกยังเป็นดาบอยู่คะสงสัยค่ะ ถามแกแกก็ตอบไม่ได้ แกเลยให้ถามเองค่ะ จ้ายศแกบอก
อ๋อเขาให้แกแล้วแกไม่เอา
แม่นะ แกก็เล่าด้วยเนาะ
ไม่เอาไม่เอา วันนี้เป็นผู้หมวดแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะ
ว่าโอ้ยมันหัวแก
อย่างนี้แหละแต่ไม่เอา
จ้า จ้าแค่นี้แหละจ้า